นิ้วเลยนะ ความลึกสี่นะครับ ความสูงหกนะครับ ก็เป็นไซส์ที่ นิยมใช้กันมากนะครับ ก็เหมาะสำหรับเลี้ยงน้อย สวัสดีครับ พบผมในช่อง PN Betta Farm นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมา ดูชุดชั้นวางโหลปลากัดนะครับ สามชุดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราดูชุดที่ติดไฟก่อนนะ เรามาดูชุดชุดที่หนึ่งก่อนนะครับ ชุดที่หนึ่งนี่จะเป็น ชั้นบันไดนะครับ บันไดสี่ขั้นนะ ชุดนี้จะติดไฟ แอล อี ดี นะครับ ข้างข้างใต้โหลนะ จะเป็นไฟขึ้นมาจากใต้โหลขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็ด้านหลังนะครับ ก็จะติดฉาก วิวสวยๆนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ แบบเหมือนอยู่ในเมืองญี่ปุ่นนะครับ
Wow.
สวยงามครับ ตัวไม้นะครับ ไม้ผมจะเป็นไม้สันนอกนะครับ ผมจะพ่นแลกเกอร์ ให้อีกสองรอบนะครับ โดนน้ำได้นะครับ ไม้ตัวนี้ ไม้ตัวนี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะ โดนน้ำได้ปกติเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวไม้พองนะครับ แข็งแรงนะครับ สวยครับ ชุดนี้วางโหลได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ใบ วางได้ชั้นละหกใบนะครับ มาดูตัวโหลครับ โหลเราจะเป็นขนาด เริ่มต้นนะครับ ก็จะไซส์กลางๆนะครับ มาตรฐานนะครับ นิยมใช้กันมากนะครับ โหลไซส์นี้ ก็จะเป็นกาวซิลิโคนสีดำนะครับ กระจกเราจะหนาสามมิล ขนาดความกว้างด้านหน้านะสี่นิ้ว ความลึกด้านในสามนิ้ว ความสูงเจ็ดนิ้วนะครับ โหลไซส์นี้จะนิยมใช้กันมากนะครับ ชุดนี้จะได้โหลเยอะนะครับ ก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ เลี้ยงจำนวนมากนะครับ ก็เลี้ยงได้อย่างสบายนะครับ โหลไซส์นี้ ชุดนี้นะครับ ครบชุดนะครับ ตามภาพเลยพร้อมโหลนะครับ ราคารวมจัดส่งทั่วไทยนะครับ สามพัน บาทนะครับ เพื่อนๆจะได้ทั้งหมดเลยนะครับ ครบชุดเลยนะครับ ตามภาพเลย ก็สวยงามมากเลยครับ ไฟ แอล อี ดี เรานี่เปิดได้ ทั้งวันนะครับ ไม่ต้องปิดก็ได้นะครับ ก็จะไม่ร้อนนะครับ ก็จะเป็นสายหุ้มลักษณะนี้ เสียบไฟบ้านได้เลย ก็จะเป็นปลั๊กเสียบไฟบ้านได้เลยนะครับ สวยครับชุดนี้ เรามาดูชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองตัวนี้ก็ติดไฟ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ แต่ลักษณะตัวนี้ครับจะเป็น ลักษณะตั้งนะครับ ประหยัดพื้นที่นะครับ ใช้พื้นที่ไม่มากนะครับ พื้นที่นิดเดียวนะครับ ก็วางบนโต๊ะวางอะไรที่แคบๆได้หมดนะครับ พิงข้างฝาก็ได้นะครับ ตัวนี้ตัวไฟจะติดด้านบนนะครับ ก็จะติดด้าน ด้านบนลักษณะแบบนี้ ก็จะไฟก็จะลงมาด้านล่างนะครับ ผมก็ใส่ปลาใส่น้ำให้ดูเลยนะครับ ก็สวยงามนะครับ ก็เลี้ยงได้สิบตัวนะครับ ชั้นละห้าตัว สวยครับ ตัวไม้เราก็เป็นไม้สันนอกเช่นกันนะครับพ่นแลกเกอร์โดนน้ำได้นะครับไม้เนื้อแข็งเลย โหล โหลอันนี้จะ ค่อนข้างจะใหญ่กว่าตัวนู้นนิดหน่อยนะครับ ก็ความยาวด้านโชว์นะครับหกนิ้วเลยนะ ความลึกสี่นะครับ ความสูงหกนะครับ ก็เป็นไซส์ที่ นิยมใช้กันมากนะครับ ก็เหมาะสำหรับเลี้ยงน้อยๆแต่ต้องการพื้นที่ว่างๆให้ปลานะครับ ก็แนะนำชุดนี้เลยนะครับ สวยครับ ชุดนี้นะครับ จะมีขาให้นะครับป้องกันการล้มนะครับก็จะมีขายื่นมา สองข้างเลยนะครับ ก็รับรองไม่มีการล้มเด็ดขาด ขาก็ก็จะตั้งได้แบบนี้เลยนะครับ ชุดนี้พร้อมไฟพร้อมโหล สิบใบนะครับครบชุดตามภาพเลยนะ ราคารวมจัดส่งทั่วไทยนะครับราคาเท่าไหร่นะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับชุดนี้ ก็จะ ได้ทั้งหมดนะครับ ได้ชั้นได้โหล ติดไฟนะครับส่งฟรีด้วยนะครับก็ได้ทั้งหมดตามภาพเลยนะ
Wow.
ก็สวยหนึ่งชุดนะครับ เพื่อนๆพื้นที่น้อยๆแนะนำเลยนะครับชุดนี้ เลี้ยงไว้ดูเล่นสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูชุดข้างในอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้ก็ จะเป็นชุดลักษณะชั้นตั้งนะครับ ก็จะเป็นตั้ง เป็นสามขั้นเมื่อสักครู่นี้เป็นสองขั้นตัวนี้จะมี ฐานนะครับก็จะยื่นมาด้านหน้าหนึ่งหนึ่งขั้นนะครับชุดนี้ ติดไฟด้านบนเช่นกันนะครับ ไฟตรงนี้จะ ออกสีเหลืองๆนะครับก็จะ สีไม่ไม่ขาวแบบเมื่อสักครู่สองตัวเมื่อสักครู่นี้ก็จะเหมาะอารมณ์เหมือนคลาสสิกนะครับก็ไฟออกสีเหลืองๆนี่ครับ ก็จะสว่างน้อยลงเล็กน้อยแต่ความคลาสสิกก็จะมีมากขึ้นความสวยก็จะมีมากขึ้นนะครับ ตัวชั้นก็เป็นไม้สนนะครับพ่นแลกเกอร์เหมือนกันนะครับ ชุดนี้จะวางโหลได้ชั้นละเจ็ดใบนะครับ ก็เหมาะกับเพื่อนๆที่มีพื้นที่น้อยๆพิงข้างฝา เหมาะมากนะครับชุดนี้ วางโหลได้ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดใบชั้นละเจ็ดใบ เรามาดูโหลกันนะ โหลไซส์นี้จะเป็นไซส์ขนาดเริ่มต้นเลยนะครับก็จะเป็น ไซส์ที่เริ่มต้นนิยมใช้กันมากเลยนะครับ ก็จะมีขนาดความกว้างสามความยาวสามความสูงหกนะครับ กระจกก็ สามมิลกาวซิลิโคนสีดำเช่นกันนะครับ สวยครับ ชุดนี้จะได้จำนวนโหลเยอะนะครับ ก็ หากเพื่อนๆชอบเลี้ยงเยอะๆราคาไม่แรงราคาถูกๆนะครับแนะนำเลยครับชุดนี้ ครบชุดนะครับได้โหลยี่สิบเอ็ดใบได้ชั้นติดไฟนะครับตามภาพเลยนะครับ ราคารวมจัดส่งทั่วไทยนะครับเท่าไหร่นะ สองพันสองนะครับชุดนี้ จัดส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ สวยอีกหนึ่งชุดนะครับ ไฟนี่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับเสียบไฟบ้านได้เลยนะครับเพราะว่าผมจะมีพลาสติกหุ้ม อีกหนึ่งท่านอีก เนี่ยครับมีพลาสติกหุ้มมาลักษณะนี้ครับ ก็จะเป็นเป็นพลาสติกหุ้มครับเราจะจับไม่โดนตัวไฟนะครับก็กันน้ำครับไฟพวกนี้ ก็โดนน้ำได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมชุดติดไฟทั้งหมดสามชุดนะครับ ก็สวยๆทุกชุดเลยนะครับ ก็หากเพื่อนๆสนใจนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ครับวันนี้ก็มีมาให้ชมกันสามชุดนะครับเดี๋ยวไว้ข้างหน้าเรามาชมชุดอื่นๆกันอีกนะครับ ก็ยังมีชุดชั้นอีกมากมายนะครับ ก็ไว้ผมจะ เอามาให้เพื่อนๆชมกันแบบสวยๆเลยนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผม เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ